กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับงาน Success Academy ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด โอกาสสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคนครับ ผม Star Master จตุรงค์ เกิดรัตน์วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับว่าทำไม Atomy ถึงจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคน อยากทราบไหมครับ อยากทราบนะครับ ถ้าอยากทราบใครยังเดินอยู่นะครับ เปิดจอแล้วลองนั่งฟังครับตลอดการบรรยายในวันนี้นะครับของผม สามสิบ นาทีแล้วก็จนทั้งงานครับ ท่านอาจจะเปลี่ยนชีวิตของทุกท่านก็ได้นะครับ ผมพูดว่าโอกาสของการเปลี่ยนแปลง Atomy ได้เปลี่ยนชีวิตผมนะครับวันนี้ได้เปลี่ยนชีวิตผมอย่างไร ผมขอเล่าสั้นๆครับ ผมเป็นเหมือนทุกๆคนเมื่อเรียนจบครับได้เข้าสู่การเป็นพนักงานประจำแต่ผมก็คิดอยู่เสมอว่าการเป็นพนักงานประจำนั้นน่ะไม่สามารถทำให้ผม ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าได้อิสรภาพทางการเงิน ผมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคงจะต้องเลือกที่จะพยายามค้นหาธุรกิจครับ และธุรกิจหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ เพราะว่ารถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่เด็กครับ ของเล่นทั้งหมดคือรถยนต์นะครับ คือรถเนี่ยรถถังรถตัวต่ออะไรทั้งหมดเลย ก็เลยทำธุรกิจนี้มาอย่างยาวนานเป็น ยี่สิบ กว่าปีนะครับนอกจากนั้นยังทำธุรกิจอีกหลากหลายมากมายเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ครับก็คือมันไม่ง่ายครับ ในการเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายเพราะว่า ถ้าเกิดอะไรได้รับความสนใจเกิดอะไรขึ้นครับ คู่แข่งก็จะเข้ามา พอเข้ามาโจทย์ก็จะยากครับ แต่ทีเนี้ยวันหนึ่งครับ ผมได้มีโอกาสไปทำธุรกิจสายการบินนะครับ อยู่ ห้า ปี แล้วก็เป็นธุรกิจที่ยากเข้าไปอีก แต่ชอบนะครับ อันหนึ่งที่คุณสมบัติหนึ่งที่ผมอยากแบ่งปันคือทุกท่านครับทุกท่านต้องรักความสำเร็จ รักโอกาส โอกาสที่เข้ามาอย่าเพิ่งปฏิเสธครับ รับฟังรับชมคิดจนจบว่าเฮ้ยมันจะใช่โอกาสสำหรับเราไหม ถ้าใช่ทำให้เต็มทำให้สุดครับ ถ้าไม่ใช่ปล่อยผ่านครับ และเราก็โฟกัสสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับเราครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้พบเจอคนเกาหลีครับ และเขาก็แนะนำธุรกิจ Atomy ให้ผมได้รับฟัง ผมก็บอกว่า เอ๊ะ นี่มันธุรกิจเครือข่ายนี่นาพอได้กินธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจขายตรง เราหลายคนจะความดันขึ้นใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าท่านก็เป็นเหมือนกัน ผมก็อืม แต่อย่างที่บอกครับ ผมไม่เคยปิดโอกาส ก็เลยรับฟัง พอรับฟังแล้วก็ทราบว่า Atomy จะมาเปิดในประเทศไทย ก็ทำให้ผมสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าได้เริ่มต้น ได้เขียนหน้าประวัติศาสตร์เนี่ย มันน่าจะดีนะ เราจะได้มีโอกาสได้บอกเล่าเหมือนวันนี้ครับวันนี้เมื่อคืนนี้น้องก็ถามมาถึงออฟฟิศนะครับ น้องก็ถามบอกว่าพี่เอนอนหลับไหมครับ บอกว่าเป็นปกติครับ ถ้าได้มาพูดงานเนี้ยตื่นเต้นจะนอนได้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ไม่ใช่ว่าตื่นเต้นที่ได้มาที่ที่ต้องมาพูดแบบนี้นะครับ แต่ความตื่นเต้นคือผมมีความสุขทุกครั้งครับ ที่ได้เล่าได้มีโอกาสจะเป็นผู้เล่า ถึงสิ่งที่ผมมองเห็นในธุรกิจนี้ว่าสวยงามอย่างไร ทุกท่านครับ ตามมาดีๆครับ ผมมีคลิปวิดีโอครับ วี โอ ดี ของบริษัทที่เป็นผลงานหรือผลลัพธ์ของความสำเร็จของปี สองพันยี่สิบ แล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยเราจะกลับมาครับ มาพูดกันแบบเจาะลึกในวันนี้ วันนี้ผมให้ข้อมูลผ่านวิดีโอนะ ว่าบริษัทของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมายังไง แต่ผมจะมาเจาะลึกหัวใจครับของความสำเร็จ งั้นเชิญทุกท่านไปรับชม วี โอ ดี ของเราครับ
เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบ กิจวัตรประจำวันธรรมดาธรรมดาของพวกเรา
ยินดีด้วยค่ะ
ก็เริ่มเกิดรอยร้าว
พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่คนแรกในประเทศแล้ว
พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในประเทศเมื่อวานเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบราย
ซึ่งแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนน่ากลัวตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มันน่ากลัวมากจริงๆครับแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
รวม สี่ร้อย รายภายใน สี่ วันเท่านั้น
และทุกสิ่ง ก็หยุดลง ผมจะไปอยู่หัวแถวนำทุกคนเองนะครับ ต่อให้พายุพัดแรง แต่เราก็ต้องเดินต่อ ยิ่งเวลาแบบนี้เราต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ต้องลองทำอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญนะครับ ออนไลน์ ซัคเซส อะคาเดมี่ เปิด Vision Hall ที่โรงงานโอรส วิกฤตโคโรนานั้นเปรียบเสมือนสิ่งที่ท้าทายพวกเราครับ เปิดประตูสู่ยุค New Normal สัมมนารูปแบบออนไลน์
Imperial Master ปาร์คคยองอก
กำเนิด Imperial Master คนที่เจ็ด
ยินดีด้วยค่ะ
พิธีขึ้นตำแหน่ง Imperial Master ครับ ทิ้งความยั่วยุที่อยากให้ยอมแพ้ อดทนและเอาชนะกับมัน และการที่มีพวกคุณอยู่ข้างๆผมทำให้ผมมายืนอยู่ที่แห่งนี้ได้ สมาชิกขึ้นตำแหน่งใหม่ของ Atomy ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน Leader Club
อะโทมี่ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยุคของ Global Atomy ด้วยจำนวนสมาชิกต่างชาติถึงสิบห้าล้านคน
เราจะก้าวไปพร้อมกับอะโทมี่
ปี สองพันยี่สิบ สาขาต่างประเทศของ Atomy รวมทั้งหมด สิบแปด สาขา การเปลี่ยนแปลงของระบบออนไลน์ที่หลากหลาย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะนำเสนอฉันรู้จักอะโทมี่ก็เพราะต้องขอบคุณอะโทมี่จริงๆค่ะ
ออนไลน์ One Day Seminar ที่สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลา
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ค่ะอ๋อทำอย่างนี้ตาม
ไลฟ์สดเพื่อการส่งต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ เพิ่มความสนุกด้วย Atomy Live Commerce
ฉันนะคะ นวดขึ้นแบบนี้ค่ะ จะชิมแล้วนะคะ อืม
ทุกท่านครับ เราใช้ระบบที่ชื่อว่า Zoom ในการพบปะคนที่อยู่ไกลไม่ได้เจอหน้ากัน ให้สร้างความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น ดังนั้นระบบ Zoom จึงกลายเป็นเครื่องมือให้กับพวกเราครับ การจัดสัมมนาไลฟ์สดเรียลไทม์ผ่านการประชุมวิดีโอออนไลน์ การขยายธุรกิจ global ผ่านการประชุมวิดีโอออนไลน์ การเปิดสาขาต่างประเทศ สี่ สาขาในปี สองพันยี่สิบ จีน สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ โคลอมเบีย สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับการเปิดสาขาในโคลัมเบียด้วยนะคะ
ฮ่องกง สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ อินเดีย สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านเก้าแสนล้านวอน ยอดขายปี สองพันยี่สิบ เปิดตัวสินค้าใหม่รวม ห้าสิบห้า ชนิด
โปรแกรมแอมพูดูแลผิวใน สี่ สัปดาห์ที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่คือ Atomy Synergy Ampoule โปรแกรมค่ะ
ทำ ยอดขายได้ถึงหนึ่งหมื่น ล้านวอน หลังเปิดตัวได้เพียง หนึ่ง เดือน Absolute Cell Active Skin Care ได้รับรางวัลจางยองชิว ไอ อาร์ ห้าสิบสอง Skin Care System The Fame ได้รับรางวัล ไอ เอฟ Design Award เครื่องเพิ่มความชื้นได้รับรางวัล Good Design Award หน้ากากอนามัยได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าไต้หวัน ได้รับรางวัล Top Brand ในวันการค้าปี สองพันยี่สิบ
เฮโมฮิมสินค้าหลักของ Atomy ทำยอดขายอันดับหนึ่งในธุรกิจประเภทเดียวกันต่อเนื่องถึง หก ปี Atomy ได้ขึ้นเป็นอันดับ สิบเอ็ด ของบริษัทขายตรงระดับโลก พุ่งทะยานจากอันดับที่ ยี่สิบ มาลำดับที่ สิบเอ็ด ภายใน หนึ่ง ปีเท่านั้น Atomy กลายเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับให้เป็นธุรกิจระดับ global
เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับ Extended Reality นี้เป็นการเอาโลกความจริงมาขยายครับ ซึ่ง Atomy เราจะนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจครับ กิจกรรมการแบ่งปันเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ รวมเงินบริจาคทั้งหมด แปดพันสองร้อย ล้านวอน ผมขอให้ทุกคนมีความกล้าจงอย่ายอมแพ้กับความยากลำบาก ความกล้าไม่ใช่การที่เราไม่รู้สึกกลัวจงวิ่งไปอย่าได้หยุด แต่คือการลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น นี่แหละคือความกล้าที่แท้จริง มุ่งสู่แสงสว่างที่เรียกว่าความสำเร็จ
ครับแสงสว่างสู่ความสำเร็จ บางครั้งในชีวิตของเราเนี่ย เราจะมีแสงสว่างแค่ปลายอุโมงค์ครับ มันเหมือนกับชีวิตกำลังพบเจอสิ่งลำบากแต่ทุกคนไม่ต้องกลัวครับวันนี้ผมยืนยันกับทุกท่านครับว่า Atomy เป็นทางรอด Atomy ได้เปลี่ยนครับได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย ผมจะใช้เวลาเล่าเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลครับข้อมูลหนึ่งครับ ตั้งที่เราทราบนะครับว่าบริษัทของเราเนี่ยมียอดขายเป็นหลายหมื่นล้านละ และเราได้เป็นสมาชิกของสมาพันธ์ขายตรงโลกครับการเป็นสมาชิกสมาพันธ์ขายตรงโลกเนี่ยถือเป็นการก้าวสู่ระดับโลกของธุรกิจเครือข่าย หรือว่าชื่อว่า ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากพูดให้ทุกท่านฟังเนี่ยก็คือการ change หรือการเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรครับ ท่านประธานได้เปลี่ยนวิสัยทัศน์ครับ การเปลี่ยนวิสัยทัศน์นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เมื่อกี้ได้เรารับเราได้รับชมจาก วี โอ ดี ไปแล้วครับ ความสำเร็จมากมายทั้งในแง่ยอดขายในแง่สินค้าในแง่ของผู้ประสบความสำเร็จ มีทุกอย่างครบหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาเจาะลึกให้ดูครับว่าการเปลี่ยนซึ่งเป็น keyword ในวันนี้ของผม ว่าเราจะเปลี่ยน อะไรบ้างนะครับ ท่านประธานเริ่มด้วยข้อแรกครับ คือการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ข้อที่หนึ่งคือเปลี่ยนมุมของบริษัท เปลี่ยนการมองของบริษัทว่า เอ๊ะ เราจะเป็นยังไง ผมได้กล่าวไปว่าเราไปสู่ระดับโลกคือแล้ว เราเข้าสู่องค์กร ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ ครับ ในการประชุมระดับโลกนะครับของเครือข่ายทั่วโลกเนี่ยจะมีขึ้นทุกปี ท่านประธานได้มีโอกาสเข้าไปประชุมคณะผู้บริหารขององค์กรนี้ครับ ท่านได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในวันนั้น ข้อมูลที่ท่านได้กล่าวในวันนั้นน่ะน่าสนใจมากๆครับ และผมเลยนำมาเจาะให้ท่านฟังเพราะวันนี้เป็น Success Academy ข้อมูลทั่วไปเนี่ยคงฟังได้จาก โอ ดี เอส หรือ One Day Seminar แต่ Success Academy ครับน่าสนใจอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่า Core Value หรือคุณค่าหลักของธุรกิจขายตรงคืออะไร คุณค่าหลักคืออะไร บางทีเราทำธุรกิจนี้จนลืมครับ ท่านอธิบายว่าคุณค่าหลักของธุรกิจนี้คือ การทำให้ช่องทางการส่งสินค้าไปยังผู้บริโภคเนี่ยสั้นที่สุด ถึงเกิดคำว่าขายตรงนะครับ ขายตรงคือทำให้มันสั้น นอกจากนั้นครับ ลดต้นทุนทางด้านการตลาด ให้มันสั้นลง เมื่อช่องทางสั้น ต้นทุนการตลาดลดลงทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ราคาก็จะต้องประหยัดขึ้น นั่นคือ core value หรือคุณค่าหลักของธุรกิจนี้ครับ ท่านก็เลยพูดต่อไปว่า มุมมองของท่านเนี่ย ท่านมองว่าการเข้าเป็นสมาชิกบางคนบอกว่าเอ้เราเป็นคู่แข่งกับบริษัทนู้นนี้นั้นหรือเปล่า ท่านบอกว่าท่านสบายใจได้ การที่ผมเข้ามาเป็นสมาชิกในองค์กรระดับโลกตรงนี้เราไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน เพราะมุมมองของท่านในการมองธุรกิจของเครือข่ายเนี่ยบอกว่าบริษัททุกท่านไม่ใช่คู่แข่งครับ เพราะว่าท่านทำธุรกิจนี้คือธุรกิจการกระจายสินค้าครับ เราไม่ใช่ธุรกิจขายตรงแบบเดิมๆหรือแพลตฟอร์มแบบเดิมๆแพลตฟอร์มแบบเดิมคืออะไรครับ แพลตฟอร์มแบบเดิมก็คือการที่เราหาสินค้าดีๆ ผู้ผลิตดีๆ แล้วส่งไปยังผู้บริโภคจำนวนมากมาย แต่ท่านประธานได้อธิบายในการบรรยายในวันนั้นครับว่าในมุมมองของท่านท่านบอกว่า Atomy เป็น post platform คือเป็นแพลตฟอร์มที่เหนือมาอีกชั้นหนึ่งคือ เรามองอยู่สามส่วนครับในแพลตฟอร์มนี้ หรือการทำธุรกิจนี้ แพลตฟอร์มที่หนึ่งคือส่วนของผู้ผลิต ผู้ผลิตครับ ท่านมองว่า ผู้ผลิตหนึ่งคนหรือหนึ่งบริษัท ปกติแล้วทำกันยังไงครับถ้าเราสามารถขายได้เป็นหมื่นล้านอำนาจต่อรองเราสูงไหมครับแน่นอนสูงมากเราก็จะไปค้นหาผู้ผลิตรายนี้รายนี้รายนี้ และเลือกอันที่ถูกที่สุดถูกไหมครับ เราก็ต่อรองจนสุดๆเพื่อให้ผลกำไรของบริษัทดีแต่ท่านประธานบอกว่าวิธีนี้ไม่ใช่ ผู้ผลิตท่านประธานใช้สิ่งหนึ่งที่เราเคยได้ยินว่าเป็นกลยุทธ์ครับการผลิตสินค้าขึ้นมาคือ Masstige ครับ Masstige มาจากคำสองคำคือ mass ที่แปลว่าผลิตจำนวนมากๆ tease มาจากคำว่า prestige ครับ ท่านเอาคำนี้มาใช้กับการทำงานกับผู้ผลิตครับ พอนำมาใช้ก็เกิดอะไรครับเกิดการที่วางแผนร่วมกัน ว่าเราจะผลิตจำนวนขนาดไหนแค่ไหนล่ะที่มันเหมาะสมจะได้ไม่เกิดสต็อกที่มันเสียประโยชน์ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนอกจากนั้นครับทำงานกันละเอียดถึงขนาดว่าท่านต้องการให้ผู้ผลิตทุกคนอยู่ได้ไม่ใช่บี้ให้เขาไม่เหลือกำไร เพราะเขาอยู่ไม่ได้ก็คือเลิกเราก็ต้องไปหาผู้ผลิตใหม่อีกท่านก็บอกว่าไม่ต้อง เรามาวางเลยว่า margin ตรงนี้พอไหม เราอยู่ได้พัฒนาไปได้นอกนั้นเอา margin ตรงนี้เอากำไรตรงนี้ไปทำแผน อาร์ แอนด์ ดี นะครับหรือว่า Research and Development เพื่อพัฒนาสินค้าไปอีกมันเกิดอะไรขึ้นครับการร่วมมือกันในระยะยาวครับ มีการร่วมมือวางแผนระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ผู้ผลิตจะเติบโตไปร่วมกับเราเพราะฉะนั้น Masstige คือกลยุทธ์ในการนำมาใช้ในแพลตฟอร์มนี้ครับ ตัวที่สอง ในแพลตฟอร์มคือลูกค้าครับ ท่านประธานบอกว่าลูกค้าเนี่ยเราจะโฟกัสไปลูกค้าต้องการอะไรครับต้องการซื้อสินค้าที่ดีและราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นท่านเลย ทำตรงนี้ด้วยสโลแกนที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่ Masstige เกิดขึ้นมาก็คือ Absolute Quality Absolute Price ครับ คุณภาพที่ยังคงดีอยู่แต่ในราคาที่ซื้ออย่างสบายใจและซื้อซ้ำได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือแพลตฟอร์มที่สำคัญมากๆเลยในแต่เดิมเนี่ยยังไงครับ แต่เดิมราคาสินค้าในธุรกิจนี้จะสูงใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเราต้องใช้ความสามารถของ ผู้ที่มาเป็นสมาชิกและจะเป็นนักธุรกิจท่านก็เลยบอกว่าส่วนที่สามครับ ในแพลตฟอร์มที่ท่านมองคือ เจ้าของธุรกิจหรือสมาชิกที่มาเป็นนักธุรกิจเนี่ยท่านมาจัดการการกระจายรายได้แบบพอเพียงและยุติธรรมด้วยครับจัดรายได้อย่างสมดุลไม่ใช่คนมาก่อนก็รวยรวยรวยไม่หยุดไม่มีหยุดไม่ใช่ครับท่านมองบอกว่าถ้าแพลตฟอร์มที่ดีธุรกิจเครือข่ายที่ดีและน่าสนใจเนี่ยจะต้องมีการวางแผนตรงนี้ด้วย นะครับก็เลยเกิดรายได้อย่างสม่ำเสมอ เห็นไหมครับว่าวิสัยทัศน์ในการวางในส่วนของแนวคิดบริษัทเป็นจุดนำมาซึ่งความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้ผลิตการคัดสรรสินค้าจนดีและมีคุณภาพและราคาถูกและจนถึงการวางไปสู่ความสำเร็จของนักธุรกิจทุกคน ผลลัพธ์เกิดขึ้นอะไรครับ ปี สองพันยี่สิบ ทุกคนทราบดีมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั่วโลกจากโควิด สิบเก้า แต่ Atomy ของเรามียอดขายเติบโตหลักหมื่นล้าน จนเรามียอดขาย ห้าหมื่นห้าพัน ล้านในปี สองพันยี่สิบ ครับ ปรบมือให้ Atomy ของเราครับ เราทราบว่าปี สองพันสิบเก้า ครับ Atomy ของเราอยู่อันดับ ยี่สิบ ของโลก สองพันยี่สิบ ครับ เราจบด้วยการขยับจากแรงที่ ยี่สิบ มาเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ของโลกครับ และเรากำลังรอลุ้นอยู่ครับว่า จากปี สองพันยี่สิบ ยอดขาย ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน ผลลัพธ์เราจะไปอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของโลก ผมเชื่อว่าในเดือนหน้าเราจะมีตัวเลขนี้ครับ นอกจากนั้นครับ การก้าวสู่การเป็น global business ของเราชัดเจนมากด้วยการรับรางวัลท็อปมูลค่าส่งออก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญมี meaning มีความหมายยังไงครับ มันมีความหมายตรงที่ว่า เราเป็นธุรกิจเครือข่ายแรกครับ ในประเทศเกาหลีที่มียอดส่งออกไปยัง global business global market มากที่สุดครับ และได้รับรางวัลจากท่านประธานาธิบดีของประเทศด้วย นี่คือการชัดเจนมากในการก้าวเป็นบริษัทระดับโลกครับ และในปี สองพันยี่สิบ โควิด ซึ่งหลาย ๆ ธุรกิจติดขัดติดลบ หยุดชะงัก ล้มไป ล้มหายตายจาก แต่ Atomy เราพิสูจน์ครับว่าเราพร้อมแม้เกิดวิกฤต เราขยายสาขาไป สี่ ประเทศครับ ไปยังจีนครับ โคลัมเบียครับ ฮ่องกง และอินเดีย จนเรามีสาขาทั่วโลกรวมทั้งประเทศเกาหลีนั้น สิบเจ็ด ประเทศ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เรายังไม่หยุดครับ เรายังไม่หยุดที่จะขยายต่อไป วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับ ในอีก สี่ วันข้างหน้าเราจะมีน้องใหม่ล่าสุดคือประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ สิบแปด ของสาขา Atomy ครับ และเรายังมีประเทศที่พร้อมแล้วนะครับ มีช่องทางการติดต่อแล้ว คือคีร์กิสถาน เป็นประเทศที่อยู่ในยูเรเซีย ซึ่งแตกออกมาจากรัสเซียนะครับ นอกจากนั้นครับ เรามี plan ในปีนี้ที่จะเปิดในตุรกี อังกฤษ บราซิล และฝรั่งเศส โห สุดยอดมากๆครับ เราไม่สนใจวิกฤตครับ เรามีความพร้อมเหนือวิกฤต และเรามีเป้าหมายครับ ที่เราจะมีสาขาครบ สามสิบ ประเทศใน ห้า ปีข้างหน้าครับ ทุกคนครับ นี่คือวิสัยทัศน์ นี่คือประสิทธิภาพ นี่คือ พลังของ Atomy ที่สุดยอดจริงๆครับ นั่นคือในความพร้อมของบริษัทครับ ผมกำลังเล่าให้ทุกท่านฟังเพราะว่ามันมีผลต่อการเปลี่ยนไง ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมทำงานกับบริษัทแบบนี้ครับทุกคน เราทำงานกับบริษัทที่สุดยอดมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วยนะครับ เราตั้งใจจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วย แค่นี้ยังไม่พอครับ มาดูการเปลี่ยนวิสัยทัศน์หรือมุมของธุรกิจนี้ในแง่ของตัวต่อไปตัวที่สองคือสินค้าครับ ท่านประธานให้ความสำคัญกับสินค้าอย่างมากเลย เพราะท่านบอกว่าถ้าสินค้านี้ไม่ดีและไม่มีราคาที่เหมาะสม การตลาดก็จะไม่ smooth ไม่ไม่ราบรื่นครับ ท่านก็เลยเน้นเรื่อง absolute quality absolute price จนเกิดผลลัพธ์ยิ่งใหญ่มากครับ วันนี้ผมยกตัวอย่าง สาม สินค้าครับ สินค้าตัวแรกคือเฮโมฮิม เฮโมฮิมเนี่ยเรามียอดขายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดในประเทศเกาหลีนะครับ หก ปีซ้อนครับทุกคน ด้วยยอดขายสะสมเกินกว่า สามหมื่น ล้าน ฟังไม่ผิดครับ และผมก็พูดไม่ผิดครับ เฮโมฮิมเราขายไปแล้วเกินกว่า สามหมื่น ล้านบาทครับ ตัวที่สองครับ Absolute Cell Active Skin Care ที่ทำให้หลายๆคนนะครับ หน้าย้อนวัย อายุเด็กลงดูเด็กลง ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี เราขายเกินกว่าปีละ สามพัน ล้านบาทครับ และตัวที่สามครับ Synergy Ampoule ซึ่งเพิ่งวางตลาด หนึ่ง เดือนนี้เองนะครับ ในประเทศไทย แต่ในเกาหลีครับ อันนี้เป็นสถิติที่ต้องจารึกครับว่า Synergy Ampoule ในหนึ่งเดือนแรกที่เปิดการจำหน่ายในประเทศเกาหลีครับ เรามียอดขายมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านวอนหรือ สามร้อย ล้านบาทครับ มันเยอะไหมครับ สามร้อย ล้านบาท สามร้อย ล้านบาทเนี่ยถ้าเอาราคาของ Synergy ไปหารครับ หนึ่งแสน ชุดครับทุกคน ในหนึ่งเดือน ปรบมือหน่อยครับ ทางห้องส่ง หนึ่งแสน ชุดนะครับ พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ หนึ่งแสน ชุด หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ นี่คือสุดยอดของวิสัยทัศน์ด้านผลิตภัณฑ์ วิสัยทัศน์ที่ถูกเปลี่ยนในธุรกิจเครือข่าย ในเรื่องต่อมาคือแผนรายได้ครับ แผนรายได้ถูกปรับครับ ถูกปรับถูกเปลี่ยน ด้วยการโฟกัสในสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ สิ่งแรกคือ ท่านประธานบอกว่าทำธุรกิจนี้ไม่ต้องมีค่าสมัครก็ได้ สามารถเดินเข้ามาได้เลย ไม่มีเงินไม่มีความพร้อมก็ทำได้ครับ นอกจากนั้นครับ ภาระที่ทำให้หลายๆคนครับล้มเหลวในธุรกิจนี้ก็คือมีการรักษายอดครับอะโทมี่ไม่ต้องรักษายอดครับ ของหมดซื้อใหม่ครับ ที่ผมชอบพูด ของหมดซื้อใหม่ครับ ของมาใหม่ชอบอยากลองก็ซื้อหมดครับ เท่านั้นเอง อีกอันหนึ่งครับที่ทำให้อะโทมี่แตกต่างและก้าวสู่การเป็นธุรกิจระดับ global ได้อย่างชัดเจน เพราะเราเป็นประเทศแรกครับ โทษครับ เป็นธุรกิจแรกครับที่เราใช้ระบบ One Code One World หนึ่งรหัสทำธุรกิจได้ทั่วโลกไม่จำกัดชั้นลึกด้วยครับ มันง่ายเหลือเกินครับ ท่านลองคิดดูวันนี้ท่านอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งคนเท่านั้น แต่ถ้าท่านทำธุรกิจนี้แนะนำสินค้าดีไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ จะมีผู้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมาร่วมกับเรา อีกตัวหนึ่งครับ การกระจายรายได้อย่างสมดุล ไม่เก่งไม่สำคัญครับ อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ แต่สำคัญถ้าท่านตั้งใจ ท่านสำเร็จกับธุรกิจอะโทมี่ได้ครับ สำหรับการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ตัวสุดท้ายคือตัวที่สี่ คือเรื่องของระบบครับ ท่านนำระบบ Success Academy แบบนี้ที่เราจะเจอกันในทุกๆเดือน One Day Seminar ในทุกๆสัปดาห์ ระบบ Education Center หรือศูนย์การเรียนรู้ แต่สิ่งที่เราแตกต่างคือเราไม่แบ่งแยกสายงาน รวมถึง Channel ATOMY ด้วยครับ Channel ATOMY นั้นเป็นระบบที่ชาญฉลาดมาก ปกติในธุรกิจนี้สายงานแต่ละสายงานจะไปอัดเทปเอาเอง อัด ซี ดี เอาเองนะครับ เป็นส่วนตัวของสายงาน แต่ท่านประธานนำทุกคนมารวม เช่นวันนี้ที่ผมพูดเมื่อตัดต่อเสร็จแล้วก็จะบันทึกอยู่ใน Channel ATOMY ทุกสายงานที่เป็นสมาชิกสามารถเข้ารับชมได้อีกครั้งหนึ่งครับ นั่นคือวิสัยทัศน์การเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายครับทุกคน ตัวที่สองครับที่ผมบอกว่า change ที่สำคัญมากๆเลยคือ change action ครับ เปลี่ยนการกระทำครับ เราใช้ปรัชญาการก่อตั้งเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งจากวิกฤตในปีที่แล้วที่เกิดขึ้นทุกอย่างหยุดชะงัก แต่ปรัชญาการก่อตั้งที่เราเคยได้ยินว่า การความอยู่รอดความเร็วและการสมดุล ตัวที่สองครับคือ speed ทุกที่ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า แต่ Atomy เปลี่ยนแปลง ถึงแม้จะเข้าไปสู่ยุค New Normal ก็ตาม การทำงานเปลี่ยนครับ คำหนึ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีและเกิดขึ้นในโลกใบนี้คือ on tax ครับ on tax มาจากคำว่าออนไลน์บวกกับ contact ครับ contact การไปมาหาสู่แบบออฟไลน์ถูกออกแบบเปลี่ยนแปลงในภาวะวิกฤตครับ โดยการนำ Zoom แอปพลิเคชัน Zoom มาใช้ครับ และทุกท่านครับ เราเป็นผู้นำอีกแล้วครับ ในธุรกิจเครือข่ายที่นำ Zoom มาใช้ แต่ไม่ใช่ใช้แค่การประชุมในทีมงาน แต่เราใช้ในระดับ global Atomy ครับ เพราะว่าเมื่อวานก็มี Success Academy ในระดับในของประเทศเกาหลี และประชุมทั่วโลก และเรามี Success Academy ที่มีคนเข้าร่วมผ่าน Zoom เกิน หนึ่งหมื่น คนครับ นี่คือศักยภาพการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ ของ Atomy นอกจากนั้นผมอยากแตะเข้าไปอีกส่วนหนึ่งคือ Action ที่ท่านประธานได้วางครับ กลยุทธ์เข้าไปในวัฒนธรรมเลย การส่งต่อครับวัฒนธรรมคือสิ่งที่เราทำและส่งต่อให้เราทำซ้ำๆครับ ตัวแรกคือ เราจะโฟกัสที่ความสำเร็จของลูกค้าความสำเร็จของสมาชิกความสำเร็จของทีมงาน เราจะต้องช่วยกันครับทำให้ความสำเร็จโดยใช้เครื่องมือทั้งหมดที่อะโทมี่ได้ทำที่เล่าไปเบื้องต้นแล้วเพื่อให้เราสำเร็จครับ การเติบโตร่วมกันไม่ได้เพียงแค่ผู้ผลิตที่เติบโตร่วมกัน แต่เราทีมงานการทำธุรกิจเราจะเติบโตไปด้วยกันครับ และอันที่สาม ที่เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามถ้าเมื่อกี้ท่านได้ชมวิดีโอตอนต้นท่านประธานได้พูดว่าปีนี้นโยบายของท่านไม่ได้สนใจว่าเราจะเติบโตเท่าไหร่ แต่ท่านสนใจบอกว่า โลกของเราครับได้รับความเสียหายจากวิกฤต ท่านอยากมีส่วนในการซ่อม เหตุนี้ครับท่านบอกว่ากำไรที่เหลือที่ได้เรานำไปใช้ในการช่วยคนอื่น และเราค่อยไปทำใหม่ครับหาวิธีใหม่และเริ่มต้นใหม่ก็ได้ ปี สองพันสิบเก้า ครับท่านประธานได้ทำวัฒนธรรมการแบ่งปันให้เห็นคือ บริจาคเงินสองร้อยหกสิบล้านให้กับมูลนิธิแม่เลี้ยงเดี่ยว นอกจากนั้นครับปีที่ผ่านมาเราบอกว่าวิกฤตนี่ แต่เราไม่หยุดบริจาคครับเรายังบริจาคถึง แปดพันสองร้อย ล้านวอนหรือ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ Amazing มากๆครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทผมเจอบริษัทที่หลักหมื่นล้านแสนล้านผมก็ไม่เคยเห็นใครบริจาคทีเป็นร้อยร้อยล้านอย่างนี้นะครับ นั่นคือการเชนตัวที่สองครับที่สุดยอดมากๆครับของอะโทมี่ของเรา ตัวที่สามครับตัวสุดท้าย ที่สำคัญมากเลย คือการเปลี่ยน Change your life ครับ อะโทมี่ท่านประธานได้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนเปลี่ยนชีวิตผมแล้วครับในระดับหนึ่งผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งได้มีโอกาสมาเล่าให้ทุกท่านฟังผมมีความสุขในการได้เล่าแบบนี้เพราะว่า ท่านต้องรู้ครับว่า ด้วยความพร้อมศักยภาพของอะโทมี่ในวันนี้นะครับ นี่คือเครื่องมือที่จะพาทุกท่านสู่ความสำเร็จจะพาทุกท่านไปประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ ในแผนการตลาดเรามีผู้ประสบความสำเร็จแล้วครับถึงระดับสูงสุดและเขาได้ใช้ชีวิตครับได้ใช้ชีวิตบางคนบอกว่าคนใหม่ครับเข้ามาอาจจะและความสูงสุดใน ธุรกิจนี้คืออะไรครับรายได้สามล้าน ถึงห้าล้านบาทต่อเดือนมันพอเพียงเหลือเกินครับสามล้านบาทสิบสองเดือนคือสามสิบหกล้านสามปีคือหนึ่งร้อยล้านครับ ถ้าหายใจไปสามสิบปีคือคุณได้รายได้จากธุรกิจนี้พันล้านครับทุกคน แล้วไม่พอเหรอครับ นอกจากนั้นยังบอกว่าธุรกิจนี้ใครๆก็ทำได้ครับใครที่ฟังผมอยู่คุณต้องรู้ว่าคุณสำเร็จได้ครับ ธุรกิจ Atomy จะเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคนครับ ผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าอ้าวพี่เอใช่แล้วทำไมมีคนรวยและมี มีคนอยากรวยทุกคนแต่ทำไมไม่สำเร็จล่ะ ต่างกันตรงนี้ครับ คนที่อยากรวยเนี่ย ไม่เหมือนคนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ เพราะ ความอยากรวย กึ่งกึ่งเป็นการเพ้อฝันครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากประสบความสำเร็จความว่ารวยจะเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จครับ แต่คุณต้องรู้ว่าความสำเร็จเกิดจากการเปลี่ยน จากการพยายาม จากการลงมือทำให้มากพอครับ New Normal มาในชีวิตเราแล้วครับจนกลายเป็น Now Normal แล้วครับวันนี้เราไม่ใส่หน้ากากเรารู้สึกเราทำผิด มันเป็น Now Normal ครับ แต่สิ่งที่อยากให้ทุกท่านคำนึงคือ next normal ครับ อะไรล่ะจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา ต่อจากนี้ครับอะไรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเรา จากตรงนี้หนึ่งปีสามปีวิกฤตยังอยู่นะครับในปีนี้ยังอยู่ เราต้องคิดให้ได้ครับว่าเราจะทำอะไรวันนี้ผมพูดครับว่าอะโทมี่ของเราโดยวิสัยทัศน์สุดยอดมากๆของท่านประธานของเราวางวิสัยทัศน์เปลี่ยนวิสัยทัศน์ของธุรกิจเปลี่ยนมุมมองของธุรกิจ จนเราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจไปเรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนครับเราเปลี่ยนการกระทำให้รวดเร็ว และเราเปลี่ยนชีวิตครับ เราเปลี่ยนชีวิตถ้าทุกท่านเลือกอะโทมี่เครื่องมืออะโทมี่เครื่องมือที่ชื่อว่าอะโทมี่ มันจะเป็นเครื่องมือที่สุดยอดและพาทุกท่านไป ประสบความสำเร็จครับ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่ท่านจะต้องเลือกที่ท่านจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อรอดครับ วิกฤตยังอยู่ครับเปลี่ยนเพื่อรอดครับเปลี่ยนเพื่อใครสักคนครับอยู่เพื่อใครสักคนครับสำเร็จเพื่อใครสักคนหนึ่ง แล้วทำให้มันสุดและท่านจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จด้วยธุรกิจที่ชื่อว่า อะโทมี่สวัสดีครับ